เออฮัลโหลเพื่อนรัก
ว่าไงวันนี้มีอะไรให้ช่วย
กูมีปัญหากับพ่อว่ะ คุยกับพ่อไม่รู้เรื่อง
มีปัญหาอะไรวะเพื่อน
เรื่องธุรกิจการจัดการว่ะ กูควรทำไงดีวะ
อืม อย่างนี้เอง กูว่านะเว้ยกูอะเข้าใจมึง มึงอะ ต้องไปที่นี่เลยเว้ยเดี๋ยวกูจะแนะนำมึงเออไปที่
เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่เหมือนผมอยู่ในโฆษณาอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่
กูว่าแล้วไหนมีอะไรก็ว่ามา
ถ้าอยากเข้าใจคนมาปรับ mindset การดูแลคนในยุคดิจิทัล
ผลิตบัณฑิตบัญชีมืออาชีพระดับมาตรฐานสากล
รอบรู้เรื่องการจัดการพร้อมเป็นเจ้าของธุรกิจ
ที่คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม มีสอนครบเรื่องการจัดการ
และจะให้ผมเลือกยังไงอะ มันเยอะแยะไปหมด
ไม่มีปัญหาค่ะ ถ้าอยากเรียนรู้เรื่องการจัดการเข้ามาเรียนได้เลยนะคะ ที่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ หนูอยากเรียนแบบไหนบอกมานะคะ เดี๋ยวครูจัดให้ค่ะ